สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่ออีกคลิปหนึ่งค่ะ คลิปนี้เจจะยกกระโปรงสวยๆ อัปเดตงานที่เขาใหม่แล้วก็งานที่ยังคงเหลือ ในร้านเด้อจ้าน้องจะเป็นกระโปรงค่ะ จีบทวิตรอบต่อตีนซิ่นนะคะ นี่เลยค่ะ สวมใส่สบายค่ะ ผ้าพลิ้วมาก สร้างเขาเอาเขามาเพิ่มอีก3สี3ลาย แล้วก็เจก็จะยก ตัวที่ยังมีคงเหลือในร้านอยู่เพิ่มเติมให้ FC ได้เลือกกันว่าตัวใดที่ตรงกับที่ตัวเองต้องการแล้วก็มีไซส์เด้อค่ะ ยกให้ FC ได้รับชมกันเพื่อมีแบบที่มักแล้วก็ยังบ่ทันได้เห็นคลิปนี้ยังบ่เห็นกระโปรงแบบนี้ก็ เขามาชมกันหลายๆค่ะเอามาชมกันมักตัวใดก็โทรสอบถามเขามาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ประมาณ68เด้อจ้ะจะเป็นงานกระโปรงจีบทวิตรอบต่อตีนซิ่นจะเป็นผ้ามัดหมี่หนองบัวนะคะผ้ามัดหมี่สีตะกอทอมือผ้าหมี่หนองบัวค่ะตัวนี้นะคะ จะทอดจากเส้น ฝ้ายซี่กวางค่ะฝ้ายซี่กวางจะเป็นฝ้ายเส้นเล็กแล้วก็ มีความทิ้งตัวนะคะมีน้ำหนักแล้วก็ทิ้งตัวจ้ะแล้วก็นุ่มลื่นใส่สบายนะคะไม่แข็งกระด้างค่ะยิ่งซักแล้วก็ยิ่งนิ่มถ้า FC รับไปค่ะ FC ถ้า FC รับไปก็สามารถเอาไปแช่ปรับผ้านุ่มให้นิ่มกว่านี้ได้เด้อค่ะแต่ว่าเจ๊ก็ว่าเขาก็นิ่มพอแห้งแล้วล่ะแบบนี้เฮาซักไปเรื่อยก็จะนิ่มลงเรื่อยๆค่ะ ใส่สบายตัวนี้จะเป็นทรงจีบทวิตที่เจบ่ได้อัดกาวเด้อค่ะเพราะว่าเฮาอยากให้ผ้าเขาผิวแต่การันตีว่าผ้าไม่บางแน่นอนนะคะไม่บางแน่นอนค่ะสวมใส่สบายด้วยค่ะจะใส่ไปทำงานใส่ไปออกงานหรือใส่ไปทำบุญก็ได้นะคะต่อไปกะถ้าออกพรรษาเราก็จะมีหนางานหลายๆอย่างกะเป็นงานบวชงานแต่งงานบุญ หรือไปทำบุญที่วัดที่ไหนก็ได้นะคะตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยใส่กับเสื้อขาวได้สวยน่ารักมากแล้วก็ใส่สบายด้วยค่ะ ค่ะสำหรับตัวแรกค่ะ FC นี่เลยค่ะ รหัส TF นะคะตัวนี้เขามาครบใส่ตั้งแต่รอบเอว28 30 32 และ 34 ค่ะ FC เป็นลายมัดหมี่นะคะมัดหมี่สีออกกะปิ มัดหมี่สีออกกะปิเหมือนกับอมม่วงนะคะตัวนี้เป็นกะปินะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตีนซินค่ะ เราจะเอามาเปรียบเทียบให้แมทกันให้เข้ากันได้ดีนะคะ TF ค่ะรหัส TF นะ FC จำดีๆจ้ะรหัส TF เพราะว่ากระโปรงเขามีหลายรหัสค่ะ10 กว่ารหัสนะคะทรงนี้รหัส TF มีครบไซส์นะคะเข้ามาใหม่นี่เลยจ้าให้เบิ่งลายชัดๆให้ดูลายชัดๆผ้าสีจริงแบบนี้เลยนะคะ ผ้าสีจริงแบบนี้เลยนะจ้าเป็นแสงจากธรรมชาติจะทำให้เห็นสีและลายผ้าได้ชัดเจนเสมือนจริงมากที่สุด นี่เลยค่ะ เชิงด้านล่างนะคะ ตัวนี้มีรอบเอว 28 30 32 และ 34 อย่างละ 1 ตัวนะคะ มีว่างแค่ไซส์ละ 1 ตัว ใครไวใครได้ มีเข้ามาบ่หลายจ้ะ FC ต่อไปจะเป็นนาเกี่ยวข้าว ผ้าก็จะขาดตลาดค่ะ ตอนนี้ผ้ามีจำนวนจำกัด เพราะว่า ข้าวดอนะคะ ไทบ้านก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วก็บางท่านก็จะอาจงดทอผ้าแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวข้าวเจ้าของก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้ทันเก็บเกี่ยวนะคะ เขาก็จะว่างเว้นจากการทอผ้าไปทำเกษตรก่อน แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวดอด้วยค่ะ เกี่ยวข้าวดอก็คือจะเป็นข้าวที่มีอายุระยะสั้น เขาก็จะไปเก็บเกี่ยวกันก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ เจ้ได้ผ้ามาเจ้ก็ฟ้าวตัดเลย เพราะว่ากลัวผ้าจะขาดตลาด ว่างอยู่ที่ 28 30 32 และ 34 นะคะ สนใจทักมาได้จ้ะ รหัส TF นะคะ รหัส TF ว่างครบไซส์ค่ะ ตั้งแต่ 28 ถึง 34 นะคะ FC ส่วนตัวนี้ มีตั้งแต่ 26 ถึง 34 เป็นเครือรุ้งสวยจ้ะ มีเสื้อสีไหนในลายผ้านี้สามารถจับแมทได้ มีสีใดที่อยู่ในลายผ้านี้เราสามารถแมทได้ เจ๊ก็สามารถใส่ได้เด้อค่ะตัวนี้ สามารถกับใส่กับเสื้อเจ๊ก็ได้ ใส่ได้กับทุกสีที่มีในลายผ้า ตัวนี้จะเป็นเครือรุ้งลายกุญแจจีน ว่างรอบเอว 26 28 30 32 และ 34 นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้รหัส AD นะคะ รหัส AD เดี๋ยวนะคะ FC ตัวนี้รหัส TD นะคะ รหัส TD รหัส TD จ้า ตัวนี้รหัส TD นะคะ FC ตัวนี้รหัส TD จ้า สีตีนซิ่นนะคะ ก็แมทกันได้นะคะ นี่เลยจ้า สนใจตัวนี้รหัส TD ว่างรอบเอว 26 28 30 32 และ 34 นะคะ ส่วนตัวนี้รหัส TX ค่ะ รหัส TX ว่าง 26 28 30 32 และ 34 นะคะ ลายสวยค่ะ จะเป็นลายที่เชิงนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายฉัตรนะคะ ตัวนี้เป็นลายฉัตร นี่เลยจ้า แล้วมีเชิงยอดสนด้านล่างนะคะ เป็นผ้าสีคราม ว่างรอบเอว 26 28 30 32 และ 34 จ้า ตัวนี้จะเป็นเอวขอบนะคะ เป็นเอวขอบจ้า เป็นงานซิปข่างจ้า FC รหัส TX นะคะ ส่วนตัวนี้ รหัส TP ตัวนี้รหัส TP นะคะ จะว่างรอบเอว 34 แค่ 1 ตัว ตัวนี้ว่างเอว 34 แค่ 1 ตัวนะคะ เป็นโทนสีครามเหมือนกันจ้ะ FC ต่อตีนซิ่นที่ขอบเอวนะคะ รหัส TP ว่าง 34 ราคา 590 บาทจ้า ราคา 590 บาท เป็นทรงจีบทวิตรอบนะคะ ผ้าทิ้งตัวใส่สบายค่ะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ ตัวนี้รหัส TQ ตัวนี้รหัส TQ จ้า FC 590 บาท เป็นกางเกงขอบเอว จะเป็นกางเกงขอบนะคะ TQ ว่างรอบเอว 26 28 30 จ้า 26 28 30 เป็นโทนสีน้ำตาลจ้า FC เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ 590 บาทจ้า รอบเอว 26 27 และ 30 จ้า เดี๋ยวเจให้เบิ่งไล่ชัดๆเด้อจ้า ผู้ใดมักใส่กระโปรงสไตล์นี่ค่ะ ใส่กับเสื้อยืดเสื้อครอปตัวเล็กๆน่ารักน่ารักโชว์เอวเด้อจ้า สวยมากค่ะ ว่างเอว 26 28 และ 30 นะคะ รหัส TQ ส่วนตัวนี้เป็นลายน้ำไหลสีเขียว ตัวนี้นะคะ จะเป็นอัดกาว อัดกาวราคา 690 บาท รหัส TL เป็นงานต่อสะโพก จีบทวิตต่อสะโพกค่ะ 690 บาทนะคะ เป็นอัดกาวนะคะ ตัวนี้อัดกาวให้ 690 บาท เป็นลายน้ำไหลเขียวส้มนะคะ ส้มอิดจ้ะ รหัส TL นี่ค่ะ FC รหัส TL ผู้ใดมักสีนี้แจ้งรับได้ด้วยจ้ะ ยิ่งอัดกาวยิ่งมีน้ำหนักมากนะคะ ตัวนี้รหัส TD1 ค่ะ รหัส TD1 จะเป็นโทนสีแดงมะเหมี่ยวนะคะ TD1 ว่างเอว 34 จ้า เป็นสีแดงมะเหมี่ยวนะคะ TD1 จ้า ส่วนตัวนี้ TA5 TA5 จะมีเชิงสีแดงด้านล่างนะคะ ลายจะประมาณนี้ เป็นโทนสีแดงเหมือนกัน นี่เลยจ้ะ เป็นลายนาคเล็กยอดสนนะคะ นาคคู่แบบนี้ เป็นลายนาคยอดสนนะคะ เป็นลายพญานาคเล็กๆจ้ะ แล้วก็มียอดสนตรงกลาง เป็นลายนาคเล็กนะคะ สีแดงรหัส TA5 จ้ะ รหัส TA5 นะคะ TP4 TP4 เป็นลายแมลงปอ สีครามเข้ม ว่างเอว 32 1 ตัวจ้า TP4 590 บาท TP4 590 บาทนะคะ ว่างเอว 32 อยู่ 1 ตัว ส่วนตัวนี้ค่ะ TP1 ว่างเอว 30 ตัวเดียว เป็นฟ้าครามนะคะ ตัวนี้จะออกเหลือบๆนะคะ เงาคือผ้าไหมเลยจ้ะ นี่เลยค่ะ FC นี่ ความเงาเขาสะท้อนแสงให้เห็นเลยจ้ะ เป็นสีเหลือบๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เจเฮ็ดให้เบิง สะท้อนแสงเป็นเงาค่ะ เหมือนผ้าไหมเลย นี่ไงเหลือบเงานะคะ นี่เลยสะท้อนแสง TP1 ค่ะ ว่างแค่ 30 ตัวเดียวนะคะ TP1 ว่าง 30 ตัวเดียว จีบทวิตรอบต่อตีนสิ้นจ้า ความยาวประมาณ 36 นิ้วค่ะ FC ตัวนี้ TP3 TP3 ว่าง 30 ตัวเดียว TP3 ว่าง 30 ตัวเดียวเป็นกระโปรงเครือลุงนะคะ TP3 จะเป็นเครือลุงโทนเขียว โทนคลาสสิก โทนเปลือกไม้จ้ะ ผู้ใดมีเสื้อโทนสีเปลือกไม้สีน้ำตาลนะคะ สีครีม หรือสีเขียวอ่อนๆ ก็สามารถจับแมทได้นะคะ เอว 30 จ้า TP3 นะคะ ส่วนตัวนี้ TB1 TB1 จะเป็นลายกุหลาบจ้า TB1 จะเป็นลายกุหลาบสีกะปินะคะ นี่เลย สวยค่ะ อบมีหลายสีด้วยนะคะ ลายนี้เป็นลายพิเศษ แต่ว่าขายให้ราคาเดียวกัน ว่างเอว 30 TB1 ค่ะ เป็นเอวขอบนะคะ FC เอวขอบ สวยค่ะ FC สีนี้สวย เจจะเป็นคนที่มักมีลายนาคแล้วก็มีลายกุหลาบค่ะ เจว่าเขามีแบบอะไรอะไรที่แบบบ่รู้คือกันจ้ะ ดูแล้วก็คือมันงามตา นี่เลยค่ะ จับแมทกับเสื้อได้หลายสีนะคะ ลายกุหลาบว่างตัวเดียวแค่เอว 30 แล้วนะคะ รหัส TB1 จ้ะ TB1 นะคะ มาแถมตัวหนึ่งจ้าตัวนี้จะเป็นทรงหางปลา ทรงหางปลาผ้าต่อตีนแดงเลยค่ะตัวนี้ หัวแดงเชิงแดงนะคะเอว32จัดโปรให้ค่ะน้องมีตัวเดียวเป็นทรงหางปลาว่างเอว32ตัวเดียวเอาไปเลย590 บาท ตัวผ้าอัดซับกาวให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่เลย อัดซับกาวให้แล้วเรียบร้อยเป็นทรงหางปลาเอว32ค่ะเอว32หัวแดงตีนแดงนะคะ นี่เลยค่ะเป็นผ้าสองตะกอคามอุดรปกติคามอุดรเมตรหนึ่งก็300-400นะคะแต่ว่าเจ๊ขายแบบมูเพิ่นออกไปเมื่อและจ้ะเหลือตัวเดียวเจ๊ก็เลยเอามาเซลให้ หอหีบปอปลาหนึ่ง หอหีบปอปลาหนึ่งเอาไปเลยแค่590 บาทเหลือว่างแต่แค่ เอว32ตัวเดียวค่ะ นี่เลยจ้ะผู้ใดมักไล่นี่ก็สามารถรับไปได้จ้ะ อีกหน่อยก็เป็นหน้างานเราสามารถใส่ไปงานตรงงานแต่งได้งานบุญงานบวชได้นะคะ ใส่ไปเฮ็ดบุญก็บ่น่าเกลียดจ้ะหรือใส่ไปทำงานได้ค่ะผู้ใดเป็นครูเป็นขั้นเป็นข้าราชการเราสามารถใส่ตัวนี้ไปทำงานได้เลยจ้ะบ่น่าเกลียดเด้อค่ะว่างเอว32ตัวเดียวนะคะ โอเคค่ะสำหรับกระโปรงนะคะสำหรับกระโปรงที่เจยกก็ยกครบแล้วค่ะที่เตรียมมาเซลให้นะคะทั้งหมด590 บาททุกตัวค่ะทุกตัวเซลให้อยู่ที่590 บาทสนใจตัวใดค่ะถ้าเขามาสอบถามเจอีไดเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ค่ะขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเช่นเคยเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะจ้ามักตัวใดโทรเข้ามาหาเจอีไดค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 098 916 2949 098 916 2949 นะคะสอบถามเจอีได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ